เปรี้ยวได้ยินเสียงนกค่ะเปรี้ยว บักลามามามาอีพ่ออีพ่ออีพ่อเต่าอีพ่อมาลูกมาเออแลดเนี่ยเปรี้ยวก็วิ่งอย่างเดียว นมเปรี้ยวหยุดเดี๋ยวนี้เปรี้ยวกับแม่ครับดูลิ้นนมเปรี้ยวครับ วันนี้นมเปรี้ยวได้เป็นนักล่า ตามสายพันธุ์ของเขา ตัวไม่รอดแล้วเนี่ย เกือบทำปีรกรรมแล้ว ดูนมเปรี้ยวดูกับดูแววตาเขานะคะแววตาเขาไม่เหมือนตอนที่นอนอยู่ที่บ้านเลย นี่นะครับนมเปรี้ยวตัวจริงครับผม นี่นมเปรี้ยวตัวจริงครับ ติดตามช่องแม่ผมด้วยนะครับ สวัสดีค่ะแม่แม่ FC ของนมเปรี้ยวค่ะ วันนี้หนูนาพานมเปรี้ยวมาสี่แยกกุดเรือคำนะคะ ออกมาได้พักหนึ่งแล้วมีเจ้าถิ่นสี่ตัว ขู่นมเปรี้ยวนะนมเปรี้ยวก็ไม่ยอมเขาดูหน้าจืดๆอย่างนี้ก็ยังไม่ยอมเขาอีกว่าจะไปนาลุงก็ไม่พร้อมนะคะก็เลยพาเปรี้ยวแวะกลับมา ตรงศาลาแยกกุดเรือคำนะคะข้างวัด ดูนมเปรี้ยวลงรถได้แล้วน้ำก็ไม่กิน แม่เอาน้ำให้กินก็ไม่กินดูคุณชายนมเปรี้ยวไม่สนใจแม่เลยนะครับ เปรี้ยวเปรี้ยวรู้เรื่องหรือเปล่านี่ฮะ โอ้โหเป็นหมาที่ไม่รู้เรื่องมากเลย โรงเรียนก็ไม่ยอมไปเข้า นี่สนใจแต่กำแพงวัดอย่างเดียวค่ะเปรี้ยวอย่าไปไกลนะ อย่าไปไกลนะลูกนะแม่ไม่ไปนะ เอา <laughs> ใส่เชือกไปด้วยนะคะเผื่อไล่จับเขาจะได้จับง่ายๆ เผื่อเปรี้ยววิ่งหนีหรือไม่ก็มีเจ้าถิ่นมานะคะ ไม่ยอมเจ้าถิ่นนะคะ นมเปรี้ยวเป็นเหตุสังเกตได้ว่านมเปรี้ยวไม่ยอมเจ้าถิ่น แม่ก็เลยต้อง ต้องพามาแบบนี้ ยังไม่กินอะไรนะคะตั้งแต่เช้ามา โอ้โหโอ้โหคุณชายนมเปรี้ยวของแม่ ถ้าไม่ทำเชือกแบบนี้ให้เขาเขาก็จะเดินเอียง สำรวจสำรวจ สำรวจใหญ่แล้วกำแพงวัดนี่สูงมากแล้วก็มีนก มีเสียงนกนะคะมีตั๊กกะตงตั๊กกะแตนมีโน่นนี่นั่น หลายอย่างนะคะ เอ๊มีการเทดินด้วยเมื่อวันเรามายังไม่มีเนาะ หนูนาก็มาได้ 4-5 วันแล้วนะคะ4 วัน 5 วันนี้เนาะ มาลงรถที่แยกกุดเรือคำที่นี่ก็มีรถทัวร์วิ่งผ่านหลายสายนะคะ เป็นสี่แยกใหญ่แล้วก็ถนนก็กว้างขวางมองเห็นกันเนาะ แล้วก็ไฟแดงก็ไม่มีนะคะ เป็นโอ้นั่นไงไฟกระพริบเตือนมีอยู่โอ้ไปว่าบาปเขา มีอยู่นะคะมีไฟกระพริบอยู่ ในทางตรง เจริญอยู่นะคะร้านค้าร้านขายของ เยอะนะคะ อ้าวเปรี้ยวลงไปในคลองแล้ว เปรี้ยวลงไปในคลองแล้วขึ้นมาอีกแล้วโอ้โหลูกชายของแม่โอ้โอ้ โอ้โอ้เอาใหญ่เลยครับแม่ครับ เปรี้ยวเป็นเจ้าถิ่นครับเปรี้ยวลืมไปว่าเปรี้ยวมาอาศัยเขาอยู่ครับผม นึกว่าตัวเองเป็นเจ้าถิ่นครับมีแบ็คดีครับพ่อต่อกับแม่หนูนา ไปละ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 คุณชาย อ้าวหน้าวัดละ วิธีตามเรียกนมเปรี้ยวให้กลับมานะคะ ก็คือเอารถไปรับนั่นเอง เพราะว่าเปรี้ยวไม่ยอมกลับมาแน่ๆนะคะ เดี๋ยวแม่หนูนาขี่รถตามไปเนาะ อุ๊ย เปรี้ยวหาย โอ้ยอยู่ในวัด มาลูกมา เปรี้ยว เปรี้ยวเข้าไปประตูวัดนานออกมาแล้วครับ นี่วิธีตามนมเปรี้ยวนะคะ ได้แค่ได้ยินเสียงรถแม่เท่านั้นเอง เปรี้ยวก็ออกมาแล้ว สำรวจใหญ่สำรวจใหญ่ สำรวจใหญ่เลยนมเปรี้ยวโอ้โหโอ้โหเห็นแม่มาไปต่อ แม่ยิ่งตามยิ่งวิ่งค่ะนมเปรี้ยวมาไกลแล้วไปไกลแล้วสำรวจใหญ่ละนน เร็ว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 กลับมาลูกกลับมา มาเปรี้ยวเอ้ย ครับขอบคุณน้องหมวยนะครับ ที่ซื้อรถให้แม่วิ่งตามเอานมเปรี้ยวครับ ตะกุยใหญ่เลย โอ้โหโอ้โหคุณชายนมเปรี้ยว เห็นนมเปรี้ยวแวบๆอยู่หน้าประตูวัดเจอนมเปรี้ยวแล้วโอ้โหสำรวจสำรวจ
นี่นะคะอ้าวแม่มาเข้าไปละ
เปรี้ยวมาลูกมาไปกลับกลับกลับอันนี้ก็เป็น ในบริเวณในวัดนะคะหนูนาต้องเอานมเปรี้ยวกลับนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมในช่อง YouTube หนูนาพาไปดูเด้อค่ะ กดไลค์เป็นกำลังใจหนูนาในเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามน้ำเด้อจ้าตามลูกหมากลับขึ้นค่ะ ไปใหญ่ <laughs> เดี๋ยวเจอดีจนได้ละเปรี้ยวเอ้ย
โน่นโน่นคุณชายอยู่ตรงโน้นค่ะได้ยินเสียงนกค่ะ
<laughs> อยากร่วมพระพุทธศาสนาเกิดชาติหน้าจะได้เป็นคนหรือเปรี้ยว
เดี๋ยว
โอ้โหไม่ใช่เลยครับตะกุยใหญ่เลยครับ
บักลามามามาอีพ่ออีพ่อ อีพ่อเต่าอีพ่อเต่าจะไป เดี๋ยว
มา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  มาลูกมาเอ้ยแลดใหญ่เลย ตามเสียงนกในจุดแรกที่เขาอยู่ข้างกำแพงฝั่งโน้นนะคะ โอ้โห เปรี้ยวเอาไม่อยู่เลย ไม่มีนกเลย ไม่เห็นนก สักตัวแต่เปรี้ยวก็วิ่งอย่างเดียว นมเปรี้ยวหยุดเดี๋ยวนี้ ไม่เห็นนมเปรี้ยวเลยนะคะชมนู่นนู่นนู่น แวบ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 อยู่ทางโน้นนะคะ เปรี้ยวนมเปรี้ยวกันเด้อขอบคุณค่ะ
เปรี้ยวได้แล้ว
สวัสดีค่ะผู้ชม แม่แม่ FC จับนมเปรี้ยวได้แล้วนะคะ นี่มาจอดอยู่ที่ น้องหมาวัด <laughs> น้องหมาวัดตัวนี้แต่เขาก็ไม่ได้สนใจกันนะคะเขาทักกันแป๊บเดียว เพราะเขาสนใจเสียงนกเสียงกาเสียงไก่มากกว่า โอ้ยสัญชาตญาณนักล่าไล่กันจนเหนื่อยตอนนี้เปรี้ยวไม่รู้เรื่องนะคะเปรี้ยวแล้วนะคะ
วิ่งเข้าตัวนม
วิญญาณสัญชาตญาณนักล่าเปรี้ยวไม่ได้สนใจแม่อะไรเลย ไม่ได้ยินแม่เลยด้วยซ้ำ นักล่าก็มาเต็มที่แล้วนะคะ นี่พอท่านผู้ชมก็จะได้ ชมนะคะ ว่านมเปรี้ยวนี่สายพันธุ์นักล่า นะสายพันธุ์ภูเขานะคะ นี่ของแท้เลยไม่ถ้าไม่ใช่แทบไม่ทัน นี่เห็นไก่เห็นไก่วัด <laughs> <laughs> อีหมาเปรี้ยวแสบจริงๆ <laughs> เห็นไก่วัดนะคะ ตอนนี้ เปรี้ยว เปรี้ยวไม่ได้ยินเสียงแม่เลยสักนิดนึง ขอบคุณแม่แม่ FC นะครับ ที่ดูนมเปรี้ยวครับ นมเปรี้ยวเป็นหมาพรานครับ ไม่ใช่หมาพรานหาเรื่องนะครับ หมาพรานหากินครับ เปรี้ยวก็ได้ยินเสียงไก่เสียงนก <laughs> เยอะมาพักที่บ้านนี่แหละค่ะแม่ หมาหนูเขาไม่ได้วัด <laughs> มันกำลัง มันก็ มันเขาไม่ได้วัดหนูเลยนำมาเอามัน อย่าเป็นจับประทัน ค่ะ ขอบคุณค่ะ เปรี้ยวกับแม่ครับค่ายดูลิ้นดูลิ้น ดูลิ้นนมเปรี้ยวครับ ดูนมเปรี้ยว <laughs> วันนี้นมเปรี้ยวได้เป็นนักพรานสายเป็นนักล่า ตามสายพันธุ์ของเขา เกือบเอาตัวไม่รอดแล้วเนี่ย เกือบทำปีรกรรมแล้ว ดูนมเปรี้ยวดูกับดูแววตาเขานะคะ แววตาเขาไม่เหมือนตอนที่นอนอยู่ที่บ้านเลย <laughs> เอา นี่นะครับนมเปรี้ยวตัวจริงครับผม นี่นมเปรี้ยวตัวจริงครับ มากับแม่หนูนาครับผม <laughs> ติดตามช่องแม่ผมด้วยนะครับ